จอกอุนหรือว่าพู่กันไฟเนี่ยใส่ rune กันยังไง หลังจาก balance patch ครั้งใหญ่มานะครับ มีการปรับ balance skill 3เนี่ย ที่นอกจากโจมตีศัตรูทุกตัวแล้ว buff ดาบหมู่ ลบ buff ฝั่งตรงข้ามหมู่ ยังเพิ่มเร่งเกจหมู่ 15% ให้กับทั้งทีมเราด้วยนะฮะ ก็ทำให้กลายเป็นตัว meta ซึ่งมาแรงมากๆในตอนนี้ อีกทั้ง skill 2 ที่ยังดีอยู่แล้วนะครับ เป็นการผนึกศัตรูในภาพวาด จะยาวนานแค่ไหนขึ้นอยู่กับ speed ของตัวพู่กัน แล้วใช้ skill นี้ปุ๊บจะได้ turn ทันทีด้วย ก็ทำให้ตอนนี้นิยมใส่เป็น Swift กันนะครับ เพื่อเร่งเกจ buff ดาบลบ buff ให้เพื่อน rune ที่ผมใส่ก็จะเน้นไปที่ความถึกเล็กน้อย speed ให้เยอะที่สุด แล้วก็แม่นยำเนี่ยติดไว้สัก 85 นะครับ จะยังไงก็ประมาณนี้เลย ใส่วิวได้ยิ่งดีนะฮะ ในส่วนของ Artifact ครับผมฝั่งขวาเนี่ยถ้าแม่นยำไม่ถึง 85 ก็เพิ่มที่ skill 2 skill 3 ไปก็ได้นะฮะ ส่วนฝั่งซ้ายนะครับก็เอาเป็นลด damage จากธาตุต่างๆนะครับ หรือลด cri dam เพื่อให้มันถึกขึ้นนะครับ รับตินได้นานขึ้น